ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน ฟิตเนส ชาเลนจ์ ไปดูกันเลยว่าเหล่า Minecraft จะทำได้ไหมนะ
แหมส่งกันดีๆไม่ได้เลยนะถีบลงเลยเหรอเนี่ยฮึม ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
พี่วิกเตอร์แข็งแรงมากเลยค่ะ เอาอีกค่ะ เอาอีกค่ะ หนูชอบ ชอบมากเลยค่ะ
อะไรจะขนาดนั้นน่ะเกินไปหรือเปล่าแบบฉันนี่มันมีความสุขสุดๆไปเลยแช่น้ำร้อนแล้วก็มีไก่ทอดแสนอร่อยให้ฉันกินงาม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 อร่อยมากเลย
แล้ว
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะมาจากไหนเนี่ยโอ้ยอย่าบอกนะว่าน่ะ Enderman นายมาตรงนี้ได้ยังไง
<laughs> ฉันก็มาแกล้งนายไงล่ะเฮ้ยเจอกางเกงในสีชมพูด้วย สวัสดีเพื่อนๆ เรามาแล้ว คิดถึงเราไหม
ฮะทำไมนายมาสายขนาดนี้เนี่ย
เอาล่ะ มาครบแล้วใช่ไหม
ครับผมผมมาแล้วครับผมก็มาแล้วครับ
ผมก็มาแล้วครับคุณครู เอ๊ะแต่ครูว่าน่าจะขาดไปหนึ่งคนนะครับ อ๋อครูคิดออกแล้ว คีปเปอร์ยังไม่มา คีปเปอร์อยู่ไหนมาได้แล้ว
อึ๊บเออเอยจุกมากเลยครับคุณครู
มาแล้วครับ เอาล่ะ มากันครบแล้วสินะ งั้นวันนี้เราจะมาทำ Strong Fitness Challenge มาดูความแข็งแรงของเราไหมครับกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เอาล่ะ ตื่นตัวหน่อยซอมบี้ นายจะมาง่วงเหงาหาวนอนแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ย เอาล่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับผมก็พร้อมแล้วครับผมพร้อมสุดๆไปเลยครับ
นั่น มันคือเวทที่เราต้องยก เอ๊ะแล้วคีปเปอร์ไปไหนแล้วเนี่ย
ผมอยู่นี่ครับแต่ผมไม่มีแขนนะผมจะทำยังไงล่ะครับคุณครู
โอ้คีปเปอร์นายน่าสงสารชะมัดเลยอะ
เออนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิน่าสงสารชะมัดเลยอ่ะ
อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว ถึงฉันจะไม่มีแขน แต่ฉันสามารถใช้ปากของฉันนี่แหละ
อืม <gasps> สุดยอดไปเลยคีปเปอร์นายเก่งมาก
เอาคะแนนไปเลย สิบคะแนนเต็ม คีปเปอร์ นายเก่งที่สุด เอาล่ะ คนถัดไป Enderman
ครับผมผมก็จะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันครับเรื่องแค่นี้มันจิบ อ่ะเออ โอ้ยแขนผมจะหลุดไหมครับเนี่ยผมยังไม่ไหวอะมันหนักขนาดนี้นะคุณครูโอ้ยเออ ตัวอะไรล่ะนี่ออกไปอะเมื่อกี้กันผมทำสำเร็จแล้วครับคุณครูเอ
แหมเกือบจะดีอยู่แล้วเชียว Enderman นายไม่น่าเลย
เหม็นชะมัดเลยอะ
เอาละคนถัดไป ซอมบี้ อ้าว ซอมบี้หายไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยหนีกลับบ้านแล้วครับคุณครู เฮ้ย เอาละงั้นก็ skeleton แล้วกัน
เออคุณครูครับ มันหนักมากเลยนะครับเออเอ้ยไม่ไหวอะครับ แขนผมหลุดไปแล้วอะผมต้องทำยังไงเนี่ย โอ้โห คุณครูครับนี่มันแกล้งผมจะชัดเลยนะ <laughs> สมน้ำหน้าเจ้า skeleton นี่นายมาหัวเราะฉันไม่ได้นะเวเทอร์
เอา F ไปเลย
ฮะ อะไรครับเนี่ย ผมยังไม่ได้ยกจริงยกจังให้ F เลยเหรอครับ
อย่าพูดมา skeleton เอาคนถัดไปวิเทอร์
เรื่องยกน้ำหนักแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บสำหรับผมครับเทพเจ้าสายฟ้า จงเติมพลังให้ค่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ ฮะ อะไรกันเนี่ย
โอ้เทพเจ้าสายฟ้าเลยเหรอ
โอ้ สุดยอดมากวิเทอร์เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม
ขอบคุณครับคุณครู
เอาละคนถัดไปซอมบี้อ้าวซอมบี้มาแล้วนี่นาไปเลยนะคนสุดท้ายแล้ว
ครับผม โอ้ย เออพลังที่ผมสั่งสมมาแล้วก็กินข้าวมาในวันนี้เป็นไงครับคุณครู
สุดยอดใช่ไหม สุดยอดมากเอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม
ฮะแต่ทำได้ยังไงเนี่ยซอมบี้เป็นไปไม่ได้อ่ะ
ก็ฉันทำได้นี่วันนี้ฉันกินข้าวมาเยอะนะ ฉันหล่อใช่ไหมล่ะ My God
ขอขอบคุณทุกคนเลยนะที่มาชมคลิปเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย